แดน วรเวชนั่งแท่นโปรดิวเซอร์ในภาพยนตร์คอมเมดี้อารมณ์ดี The One Ticket ตัวพ่อเรียกพ่อค่ะ
The One Ticket ตัวพ่อเรียกพ่อภาพยนตร์คอมเมดี้อารมณ์ดีผลงานเรื่องล่าสุดจากโปรดิวเซอร์ป้ายแดงแดน วรเวชที่พร้อมเสิร์ฟผลงานเรียกเสียงฮาส่งท้ายปีค่ะ เรื่องราวของคุณพ่อนักเขียนการ์ตูนที่มีชีวิตแสนจะเรื่อยเปื่อยและแก๊งเพื่อนตัวพ่อสุดเพี้ยน ที่ต้องร่วมพิชิตภารกิจ The One Ticket หนึ่งตั๋วเชื่อมความสัมพันธ์ของเขากับลูกสาวตัวน้อยสุดจี๊ดค่ะ
ครั้งนี้ผมรับอยู่แค่ 2 บทบาทก็คือการเป็นโปรดิวเซอร์กับเป็นนักแสดงจริงๆครับผมตัดสินใจไม่กำกับ แต่ว่าเลือกผู้กำกับที่โตมากับผมคือผู้กำกับก็ชื่อพี่ปอยนะครับปอยณภัทรนะฮะอันนี้ทำงานกับผมมานานมากครับสิ่งที่แตกต่างระหว่างผมกับเขามันคือเขาแฟนตาซีกว่าผมซึ่งนั่นคือข้อดีที่ผมไม่มีและผมก็ คิดว่า ถ้าเขากำกับเราคงได้สีหนังอะไรบางอย่างที่มันฉูดฉาดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนไปจากเดิม
The One Ticket ตัวพ่อเรียกพ่อ 31 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์นะคะ